Not, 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 who thinks their arms are long enough to slap, slap, slap. So you maintaining this shit ain't that hard, that hard. Everybody want the key and the secret to rap immortality.
เฮ้ยเล่นคอมตั้งแต่เช้าเลยนะเราเนี่ยอ่าเอาละครับ เราก็มาต่อกัน part ที่สองแล้ว โอเค ทำอะไรเดี๋ยวแดกข้าวแดกข้าว ทำความสะอาดก่อน เลิกเล่นไปเลยคอมอ่ะ ทำงาน อ๋อโอเคโอเคโอเค ทำงานครับ ทำงาน เอ้า เอ้ย เราเป็นใครวะเนี่ย อ๋อ ไอหัวโมฮอคจาก part ที่แล้ว ทำความสะอาดดีกว่า เดี๋ยวมึงค่อยเล่นคอม เฮ้ย มึงไปทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวบ้านจะมีตัวเหี้ยขึ้น แล้วหาอะไรแดกด้วย รองท้องก่อนไปทำงาน อืม อ่ะ กินอาหารเย็น สำเร็จรูป จานด่วนแล้วกัน มึงจะไปคุยกับใครเนี่ย เฮ้ย มันชื่ออะไรวะ เชียดำนะ เชียดำนะ คุยกับใครไม่รู้ ถืออะไรมาวะ ลบพันห้า โอ้ my god โทรศัพท์เหรอ ตอบ แดกเร็วๆดิ เฮ้ย เฮ้ย บ้านพ่อมึงกินอย่างนั้นเหรอ งับ มึงกินอย่างนี้เหรอ โทรศัพท์ กินอะไรวะ มึงจะกินหมดยัง ไม่หมด เคครับ เอาพ่อมึงไม่รับโทรศัพท์ไง หัวเราะหาพ่อเหรอ ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรมึงปวดขี้ไง โอ้โหยไม่ทันเว้ย เป็นไรมึง มึง มึงจะคุยกับคนอื่นกูจัดให้ ความบันเทิง เรื่องตลกโอเค อือหือกูจัดให้อยู่แล้ว อืม ได้ความส่งมาแล้ว เครียดดำนะ เครียดดำสองคนเลยอะ ไอสัตว์บ้านมึงเล่นตะกร้องั้นเลย
Growl of flame.
หุยได้พันหนึ่งครับผม มึงจะคุยกันอะไรอีกนานวะ ไปไปเดี๋ยวทำงานสายเว้ย พับเครื่องบินเล่นดีกว่า ไอสัตว์บ้าไปแล้วไงมึงอะ <laughs> มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
As
อืม อะไรเอ้ยเชี่ยมึงเนี่ย ส่งอีเมลกูไม่ส่ง บุ๊กขาดงานวันนี้ ทำให้นายจ้างไม่พอใจกรุณาระวังอย่าให้เกิดขึ้นอีก ไม่เช่นนั้นกูอาจจะตกงาน ไว้เจอกันเจอห้อง เห็นปะเพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะเฮ้ย ทำให้กูต้องตกงาน หมาเวรเอ้ย ธุรกิจนะครับ แม่งทำอะไรวะ อาบน้ำก่อนเดี๋ยวตัวเหม็น นี่ชุดคนป่าออกมาแล้ว มึงไปไหนของมันวะ หอนอน หลับถึงเช้าเลยมึง ให้แม่งหลับเต็มที่เลย ฤดูใบไม้ร่วงอีกสามวันนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวหิมะตกแล้วก็ฤดูใบไม้ผลิ ความปรารถนากับความกลัว เฮ้ยเฮ้ยแม่งซ้ำกันอะไรตรงหน้าบ้านกูเนี่ยเฮ้ย อ๋อแม่งทะเลาะกัน นี่ลุกขึ้นมาขี้ ไม่ใช่ครับ ปิดปิดปิด มึงมาเตะอะไรใบไม้ข้างบ้านกูเนี่ย มึงเตะใช่ไหม กูเล่นด้วย เอ้า โอ้โห โอ้โห แม่งตดกันนะ รับไม่ได้ รับไม่ได้ ไม่ แล้วว่ามึงขอทานไง ไม่มีใครเขาให้มึงหรอก เข้าบ้าน เข้าบ้านไปเล่นเกมดีกว่า เล่น ซิมสาม โอเค ดูแม่งเล่นเกมอะ เล่นอะไรมึง มึงส่งไลน์วะเนี่ย เฮ้ย มึงเล่นเกมอะไรของมึงเนี่ย ไว้เจอกัน โอเค กูไม่เจอมึง กูไม่อยากเจอมึง อีกครึ่งชั่วโมงเหรอ อีกครึ่งชั่วโมงรถก็จะมาแล้ว ไปทำงานนะ ไปทำงาน เฮ้ย เค โอ้โหย โอ้โหย ให้ตายเถอะ ซาร่า มึงจะมาทะเลาะอะไรกันกับ แล้วไอ้คนพวกนี้เป็นใครน่ะ ขณะที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ เพื่อสังเกตการณ์ บุ๊ก <coughs> ต่อไปเห็นใครคนกำลังเดินเข้ามาในลิฟต์ พร้อมกับคอมพิวเตอร์ เขาแน่ใจว่าไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อน แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไร เขาควรจะไปเชิญ เผชิญหน้ากับ ผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นด้วยตัวเอง หรือควรเรียกตำรวจ เราเป็นตำรวจใช่ป่ะ อ่า เผชิญหน้า ถูกบังคับให้จ่าย โอ้โหย มึงนี่ มันนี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 เหลือศูนย์บาท โอเคครับ บ๊ายบายกับความจนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อีหัวโมฮอค อีสัตว์